มาดูต่อข้อ สี่สิบหก ครับ ข้อ สี่สิบหก เขาบอกว่าจากแผนภูมิแสดงร้อยละ ของจำนวนนักเรียนที่สมัครเข้าร่วมกิจกรรมของชมรม นะครับในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ของโรงเรียนแห่งหนึ่งดังนี้ มันก็จะมีเป็นแผนภูมิภาพแผนภาพวงวงกลมนะครับ ในนี้เนี่ยรวมกันทั้งหมดนี้จะคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่าถ้าจำนวนนักเรียนที่สมัครเข้าชมรมดนตรีนะครับมี สามสิบสาม คนอยู่ในครับดนตรี ดนตรี สามสิบสาม จำนวนนักเรียนที่เข้าชมรมวิทยาศาสตร์มีทั้งหมด กี่คนนะครับต้องการหาวิทยาศาสตร์ แต่ก่อนจะหาได้เราต้องหาจำนวนนักเรียน ทั้งหมดให้ได้ก่อนนะครับ ทีนี้เราก็มาดูว่าทั้งหมดจะหาได้ยังไง เขาบอกว่าดนตรีเนี่ย มี สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ สี่สิบสี่ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย คูณกับ ทั้งหมดนะครับ เท่ากับ สามสิบสาม คน แสดงว่าจำนวนนักเรียนทั้งหมดเนี่ย ก็จะมีเท่ากับ สามสิบสาม คูณด้วย หนึ่งร้อย หารด้วย สี่สิบสี่ นะครับ ก็แม่ สิบเอ็ด ตัด สิบเอ็ด สามเป็น สามสิบสาม สิบเอ็ด สี่เป็น สี่สิบสี่ เท่ากับ สามร้อย ส่วน สี่ ตัดไม่ได้ก็เก็บไว้ก่อนนะครับนี่คือนักเรียนทั้งหมด ทีนี้เขาต้องการหาของชมรมวิทยาศาสตร์ชมรมวิทยาศาสตร์มี สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบสอง ส่วนด้วย หนึ่งร้อย คูณกับจำนวนนักเรียนทั้งหมดนะครับก็คือ สามร้อย ส่วนด้วย สี่ นะครับศูนย์ตัดศูนย์ นะครับ สี่ หนึ่งเป็น สี่ สี่ สาม สิบสอง แสดงว่าชมรมวิทยาศาสตร์ก็จะมีทั้งหมด สามคูณสาม ก็คือ เก้า คนนั่นเองตอบข้อ สอง นะครับ